ครับผมอาจารย์ Dr.Duke นะครับ วันนี้เราจะมาที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพครับที่นี่คือเป็นคล้ายๆแหล่งโลจิสติกคือเป็นแหล่งศูนย์กลางนะครับในเรื่องของการค้านะครับ จากเส้นทางเรียกว่าราชมรรคานะครับราชมรรคาเริ่มจากที่ไหนครับก็คือเริ่มจากเมืองพระนครก็คือเมืองเสียมราชนะครับ แล้วมาที่พนมรุ้งพิมายศรีเทพ ชากังราวและก็หิริพุนชัยนะครับเปรียบราชมรรคาคือเส้นทางเรียกว่าโลจิสติกนะครับ ตัวนี้คือเป็นศูนย์กลางนะครับในเรื่องของการแลกเปลี่ยนสินค้านะครับ แต่ว่าจะสังเกตว่าตัวนี้คือเป็นปรางสองพี่น้องนะครับ เป็นปรางเล็กๆนะครับจะสังเกตได้ว่าเป็นอารยธรรมของเขมรนะครับแล้วก็บวกกับอิฐซึ่งเป็นอารยธรรมใหม่คือปลายปลายอยุธยานะครับผสมผสานระหว่างฮินดูกับศาสนาพุทธนะครับเถรวาทนะครับ เริ่มเข้ามามีอิทธิพลนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการนำเสนอเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เส้นทางว่า route นะครับ route คือเส้นทางว่าโลจิสติกในการค้าขายสมัยพระเจ้าชัยวัน หรือเปรียบตามเส้นทางสายไหมนะครับของเมืองจีนเพราะว่าที่นี่อยู่ระหว่างถ้าว่าอินเดียกับจีนไม่ได้รับการเปลี่ยนสินค้าคือการแลกเปลี่ยนสินค้านะครับเป็นอาจจะเป็น distribute คือศูนย์กระจายสินค้า แล้วก็ศูนย์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมได้นะครับ นี่คือสิ่งที่เราพามาชมวันนี้ครับที่อุทยานแห่งชาติอุทยานประวัติศาสตร์เมืองศรีเทพขอบคุณครับ